สวัสดีครับวันนี้พบผมซิลจอขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สาขาสองวันนี้ผมพามาชมรถได้ที่ร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์นะครับวันนี้ผมขอเสนอเป็น XMAX ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมตัวนี้รถโคตรสวยรถสีฟ้าขับล้อสีน้ำเงินนะครับผม ตัวนี้ได้เป็นไฟหรี่ข้างหน้านี่ เรามาดูหน่อยไฟหรี่ข้างหน้าสีฟ้านะครับโคตรเท่แต่งทรงซิ่งจัดเลยคันนี้มาดูหน้าปัดเรือนไมล์หน่อยหน้าปัดเรือนไมล์แต่งนะครับคันนี้ ได้ไปแบบเท่ๆเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับผมเรามาดูท่อตัวนี้ได้เป็นท่อเดิมแต่เป็นท่อผ่านะครับผม ตัวเครื่องนี้คือเครื่องเดิมไล่ข้างดูดสดมาเรามาดูด้านท้ายกันหน่อย คือเครื่องนี่ทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมสตาร์ทติดง่ายมากคันนี้สภาพสวยสุดๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยครับ เดินเบาคือดีครับผม เบิ้ลให้ฟังครับ โอ้ รถซิ่งอ่ะผมบอกเลยคันนี้รถซิ่งมากเดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะกันหน่อย ใต้เบาะคือทำมาดีมากเก็บงานมาดีมากเลยครับคันนี้ โคตรสวยคือเนี้ยบจัดผมบอกเลย ราคาเงินสดคันนี้นะครับเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับดาวน์ต้นฟรีดาวน์เท่านั้นผ่อนอยู่ที่ หกพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาท สามสิบหกงวดถ้าลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาชมรถได้ที่ร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สาขาสองหรือว่าสามารถติดต่อได้ที่เบอร์เซลล์หรือเบอร์ร้านได้เลยนะครับอยู่ระหว่างสี่แยกบขสเก่าตรงข้ามสวนรัชดาครับวันนี้สวัสดีครับ